Buy Sell Bid ราคาเสนอซื้อที่ดีที่สุดขณะนั้น Ask ราคาเสนอขายที่ดีที่สุดขณะนั้น Price ราคาที่ต้องการซื้อหรือขาย Action คำสั่งซื้อขาย Buy หรือ Sell Portfolio เลือกบัญชีที่ต้องการซื้อขายตามสกุลเงิน ช่วงเวลาที่ตลาดเปิดการซื้อขาย Pre-Market Regular Post-Market Order Quantity ส่งคำสั่งแบบระบุเป็นจำนวนหุ้น Value ส่งคำสั่งแบบระบุเป็นจำนวนเงิน Order Type Market ส่งคำสั่งซื้อขายที่ราคาตลาดณขณะนั้น Limit ส่งคำสั่งซื้อขายตามราคาที่นักลงทุนกำหนด Stop หากถึงราคาตามเงื่อนไขที่กำหนด ระบบจะส่งคำสั่งที่ราคาตลาด Stop Limit หากถึงราคาตามเงื่อนไขที่กำหนด ระบบจะส่งคำสั่งตามราคาที่นักลงทุนกำหนด Market on Close ส่งคำสั่งซื้อขายในช่วงตลาดใกล้ปิดที่ราคาตลาด Limit on Close ส่งคำสั่งซื้อขายในช่วงตลาดใกล้ปิดตามราคาที่นักลงทุนกำหนด Trailing Stop ส่งคำสั่ง Stop Loss ที่ปรับราคาหยุดตามการเคลื่อนไหวของตลาดในทิศทางที่เป็นผลดี แต่จะไม่ปรับหากตลาดเคลื่อนไหวในทิศทางตรงกันข้าม เมื่อราคาตลาดถึงราคาหยุด คำสั่ง Market Order จะถูกดำเนินการเพื่อลดการขาดทุนหรือรักษากำไร ช่วยปกป้องกำไรและเปิดโอกาสทำกำไรเพิ่มในตลาดผันผวน Good Till Day เป็นคำสั่งซื้อขายของหลักทรัพย์ที่อยู่ในระบบซื้อขายจนถึงสิ้นวัน GTC เป็นคำสั่งซื้อขายหลักทรัพย์ที่อยู่ในระบบซื้อขาย จนกว่าจะถูกยกเลิก ไอ โอ ซี เป็นคำสั่งซื้อขายหลักทรัพย์ที่อยู่ในระบบซื้อขายจนกว่าจะถึงวันที่กำหนด เอฟ โอ เค คำสั่งซื้อขายที่ต้องการซื้อหรือขายหลักทรัพย์ตามราคาที่กำหนดไว้ทันที หากซื้อขายไม่หมดทั้งจำนวน จะยกเลิกคำสั่งนั้นทั้งหมด Trading Session Pre-Market Trading การซื้อขายก่อนตลาดสหรัฐเปิดทำการ คือช่วง สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที Daylight Saving จะเป็นช่วง สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาที นักลงทุนสามารถซื้อขายได้ก่อนเวลาเปิดทำการปกติ โดยส่งคำสั่งผ่านระบบซื้อขายหลักทรัพย์ต่างประเทศ Finansia Global Connex โดยส่งเป็นประเภท Limit Order หรือการกำหนดราคาเองเท่านั้น โดยเวลาซื้อขายจะเป็น จี เอ็ม ที หากแปลงเป็นเวลาไทยนั้นจะต้องบวก หก ชั่วโมง หรือบวก เจ็ด ชั่วโมงในช่วง Daylight Saving Regular ช่วงเวลาทำการซื้อขายปกติของตลาดนั้นๆ Post Market หรือ After Hour Trading การซื้อขายหลังเวลาตลาดหุ้นสหรัฐปิดทำการ หลัง สี่นาฬิกาสองนาทีถึง แปดนาฬิกา Daylight Saving จะเป็น สามนาฬิกาสองนาทีถึง เจ็ดนาฬิกา โดยนักลงทุนสามารถเข้าใช้งานบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ในระบบ Finansia Global Connex และส่งคำสั่งประเภท Limit Order ได้เช่นกัน Buying Power จำนวนเงินที่ลูกค้าสามารถส่งคำสั่งซื้อได้สูงสุด Advance Order การตั้งเงื่อนไขเพื่อให้ระบบส่งคำสั่งเข้าตลาดอัตโนมัติเมื่อหุ้นถึงราคาเงื่อนไขที่ตั้งไว้ โดยสามารถตั้งได้ทั้งขาซื้อและขาขาย Bracket Order การล็อกผลตอบแทนกำหนดตัดขาดทุนแบบที่ตั้งใจ Order Value แสดงมูลค่าของคำสั่งรวมทั้งค่าธรรมเนียมต่างๆ Buy Sell Button ปุ่มกดเพื่อส่งคำสั่งซื้อขายทันที Filled รายการถูกจับคู่สำเร็จ Queue ตั้งรอ Reject คำสั่งซื้อถูกปฏิเสธ Expire รายการหมดอายุ Cancel ยกเลิก